ก็วันนี้เรามาทำฟักทองสังขยากันนะคะเราก็ใส่ไข่แล้วก็ น้ำตาล แล้วก็
เกลือ
เกลือแล้วก็โกโคนัทมิล แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
เอาให้แป้งให้น้ำตาล ละลาย
เมื่อละลายแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปในฟักทองได้เลยค่ะ ยกได้ไหมคะ
เอาคนแม่ขอร้อนหน่อย ขอร้อนหน่อย เดี๋ยวเราใส่นี้เลยแล้วเราจะกลม
อย่าให้หกค่ะ ทำไมเราต้องใช้ตะแกรงคะ
เพราะว่ามันต้องมีมันได้หวาน
ไม่ใช่ค่ะ ใส่ตะแกรงเพราะว่าต้องการให้เนื้อสังขยามันเนียนสวยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ เลือดเต็มไปเลยมันอาจจะหก แต่ก็มันอาจจะอันที่เก่งๆนะยังไม่หลุดยังอยู่ได้
ใช่ค่ะ น้ำตาลที่มันละลายไม่หมดก็จะ กรองขึ้นมาค่ะ มันไม่เทให้ไหมคะ เทแบบนี้มา มันไม่เทให้จะได้ไม่หกเลอะเทอะอลิสเดี๋ยวอลิสวางดีๆค่ะ พอดีไหม พอดีลูกไหมคะ
เราเลือกกวาดนะกด
เต็มหรือยังคะ ยกขึ้นมาดูสิคะ โอ้ยังไม่เต็มเลยค่ะ ใส่หมดเลย อุ้ย ดีๆสิคะ หกหมดแล้วค่ะ
ทุกคนลองทำเดี๋ยวทำกระเด็น
โอเคค่ะ เนื้อมันไม่เต็มนะคะทุกคน
เนี่
เดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมา
ยมันมีที่เสียอยู่แบบนี้
ต่อไปเราไปนึ่งในหม้อนะคะทุกคน
ดูคนแม่นี่ว่ามันไม่พอสิ
นี่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วเรากลับมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เราไปดูpumpkin อลิสกัน ว้าว แตกแบบนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหั่นกินกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
มันอร่อยแต่มันอร่อยกลางๆ
อร่อยกลางๆตามนั้นค่ะ